เชื่อไหมคะว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะมีธุรกิจครอบครัวที่อายุยืนยาวระดับ 100 ปีเนี่ยเยอะมากๆค่ะเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศนะคะและเราเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบริษัทต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยถึงได้มีเทคโนโลยีใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องแถมยังขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์อีกด้วยค่ะคำตอบก็คือบริษัทในญี่ปุ่นนะคะเขามีการจัดการความรู้หรือที่เราเรียกว่า KM ค่ะซึ่งย่อมาจาก Knowledge Management นั่นเองนะคะแล้วองค์กรน้อยใหญ่ในบ้านเราล่ะจะทำแบบนี้ได้บ้างไหมได้แน่นอนค่ะเพราะวิธีการทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะสร้าง KM สไตล์ญี่ปุ่นความสำเร็จที่นักธุรกิจไม่เคยบอกค่ะซึ่งเล่มนี้นะคะเขียนโดยเซนเซเล็กค่ะหรือคุณสุภวิทย์ภาสิทธินิรันดร์นะคะซึ่งเซนเซเล็กเนี่ยค่ะเขามีประสบการณ์ในองค์กรญี่ปุ่นมาเกือบ 20 ปีนะคะเขาจะมาถ่ายทอดวิธีการทำ KM ให้เราได้ทราบกันค่ะว่ามันต้องทำยังไงบ้างแล้วองค์กรจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการทำ KM ค่ะการทำ KM ค่ะเป็นการถอดองค์ความรู้หรือบทเรียนเพื่อให้คนที่เข้ามารับช่วงต่อใช้เป็นคู่มือในการทำงานค่ะโดยการทำ KM เนี่ยจะใช้ 4 เทคนิคดังต่อไปนี้ค่ะข้อที่ 1 ค่ะการสัมภาษณ์นะคะการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะในการถอดบทเรียนหรือการดึงองค์ความรู้จากบุคลากรนะคะเพราะถ้าเราตั้งคำถามได้ดีคำตอบที่ออกมามันก็จะเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะข้อที่ 2 การจดบันทึกหมายถึงการจดบันทึกเหตุการณ์หรือประสบการณ์ในการแก้ปัญหาแล้วก็นำมาพัฒนาเป็น KM ซึ่งเป็นองค์ความรู้ให้กับองค์กรได้ค่ะข้อที่ 3 ค่ะการเขียนหนังสือวิธีนี้เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่มันค่อนข้างยากแต่ก็ได้ผลดีค่ะเพราะการเขียนหนังสือเนี่ยมันเป็นการจัดลำดับความคิดให้เป็นระบบนั่นเองค่ะข้อที่ 4 การทำ role play ค่ะหมายถึงการสมมุติบทบาทหรือจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งถือเป็นการถอดบทเรียนที่เป็นนามธรรมได้อย่างชัดเจนค่ะและเป็นกระบวนการที่ช่วยให้สมาชิกในกลุ่มเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำ KM อีกด้วยค่ะนี่ก็คือ 4 เทคนิคในการทำ KM นะคะซึ่งแต่ละองค์กรเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้ตามสไตล์ของตนเองเลยค่ะองค์กรที่ทำ KM เนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะนี่ก็เป็นคำถามที่องค์กรแล้วก็ฝ่ายพัฒนาบุคลากรเนี่ยอาจจะถามนะคะต้องตอบเลยค่ะว่ามันได้มากมายมหาศาลค่ะอย่างเช่นองค์กรเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันและก็ความอยู่รอดนะคะป้องกันการสูญหายของภูมิปัญญาในกรณีที่บุคลากรเกษียณอายุลาออกหรือเสียชีวิตค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจและวางแผนงานได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะแถมผู้บังคับบัญชาเนี่ยยังสามารถเชื่อมโยงกับผู้ใต้บังคับบัญชาได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะก็คือ มันเป็นการลงทุนในต้นทุนมนุษย์ที่ดีที่สุดและเกิดประสิทธิผลมากที่สุดอีกด้วยค่ะ เรียกว่าอ่านเล่มนี้เล่มเดียวก็สามารถสร้าง KM แบบญี่ปุ่นได้ทันที เพราะมีตัวอย่างชัดเจนวิธีการอธิบายก็ไม่ซับซ้อนนะคะ ง่ายๆตามสไตล์การเขียนของเซนเซเล็กเลยล่ะค่ะ ในยุคที่การแข่งขันมันพุ่งแรงขนาดนี้นะคะ แล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆ วิ่งไล่ตามหลังเรามาติดๆเนี่ย บางที KM อาจจะเป็นทางออกที่ดีของทุกองค์กรก็ได้ค่ะ